สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมจะพามาดู วิธีเติมน้ำยาแอร์ กระป๋อง ตัวนี้ก็กระป๋องหนึ่งกิโล นะครับ ซุ่มยี่ห้อ นี่ครับท่านผู้ชม ชุดนี้อ่าผมสั่งชุดนี้มาจาก Lazada โฆษณาให้เขาหน่อย นี่ <laughs> เพราะว่าผมย้ายมาแล้วผมใช้เกจวัดแล้วน้ำยามันน้อยครับ พอดี แอร์มันมีปัญหาด้วยเลยแอร์มันไม่ค่อยเย็นก็เลย ก็เลยย้ายมาข้างหน้าเอ้ยย้ายมาในห้องย้ายจากข้างหน้ามาในห้อง พอเช็คน้ำยาแล้วมันอยู่ที่ประมาณ ก็ร้อยนิดๆนะตรงนี้ ปกติแล้ว อาร์ สามสิบสอง มันจะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบปอนด์ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบปอนด์ แต่แอร์ที่ช่างห้างเขามาติดตั้งให้มันน้ำยาไม่ถึงร้อยเลยครับ ผมก็เลยสั่งจาก Lazada มาเติม พอปล่อยเข้าไปนิดนึงแล้ว มันจะไม่เข้าต่อ มันจะหยุด พอถึงร้อยนิดๆมันจะหยุด เพราะอะไรครับ เพราะว่า กระป๋องมันจะเย็น พอกระป๋องมันเย็นแล้วน้ำยามันจะไม่ไหล ให้เราทำยังไง ให้เราเอาไป นี่เลยครับ เอาไปบังลมร้อนที่ที่ตัวแอร์ครับ ให้ให้กระป๋องมันร้อน พอกระป๋องมันร้อนแล้วปุ๊บ มันจะพยายามจะอัด เพิ่มแรงดันอัดเข้าไปหาตัวแอร์ เวลาอัดเราก็ต้องดูกระแสตรงนี้ด้วยนะครับ จับกระแสด้วยว่า nameplate มันอยู่เท่าไหร่ nameplate มันจะอยู่ที่ เดี๋ยวลองจับดู สี่จุดห้า นี่ครับ สี่จุดห้าห้า เราก็ปล่อยเข้าไปอย่าให้เกินนี้ครับ เพราะว่าถ้าเกินนี้ปุ๊บ คอมแอร์มันจะทำงานหนักเกิน นี่คือประเด็นหนึ่ง แล้วก็ แอร์ก็จะไม่ค่อยฉ่ำครับ ประมาณนี้ ก็อย่าให้มันเกินที่ nameplate เขาเขียนไว้ตรงนี้ เดี๋ยวผมจะถ่ายรูป nameplate ให้ดูอีกทีหนึ่ง อ่า นี่ครับ ก็เอาไปบังลมอย่างนี้แล้วก็ค่อยๆปล่อยเข้าไปอย่างนี้ครับ นี่ครับ มันก็จะค่อยๆดันกลับเข้าไป ก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับ น้ำยา อาร์ สามสิบสอง ถ้าเป็น อาร์ ยี่สิบสอง ก็จะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบห้า ปอนด์ประมาณนี้ ครับ ก็ลองเอาไปทำดูครับ ถ้าเกิดว่า เราซื้อมาแล้ว อัดไม่เข้าก็ให้เราคว่ำกระป๋องอย่างนี้ครับ คว่ำกระป๋องเพราะว่า อาร์ สามสิบสอง มันจะเป็นน้ำอยู่ข้างในมันจะไม่เป็นก๊าซให้เราเอามาบังบังแอร์ประมาณนี้ ก็ลองทำดูครับ ชุดนี้ผมสั่งมาก็ รวมค่าส่งและ หนึ่งพัน กับอีก สี่ บาท ก็สั่งไปก็ประมาณ สาม วันมาถึงครับ ก็ลองทำดูได้ครับ ขอบคุณครับ <laughs> จะถ่ายลงไปทำไม <laughs> มันดูดีแล้วเหมือนช่างแล้วเนี่ย